สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะนี่ มื้อนี้ได้ของป่าค่ะ ไปเข้าป่าเก็บเห็ดมาเนาะ จะพามา ลงเชื้อเห็ดนะคะ วันนี้ นี่เบิ่ง เจ้าโกยหา
ก็ หาราก เป็น
มาดูกันว่าเขาจะลงยังไงค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่
ครับเนี่ยรากมันนะ
แม่นบ่นั่น
รากมัน
แม่นหากมันบ่
เนี่ยครับ จะลงเชื้อ
นี่ค่ะ ลงเชื้อเห็ด เราได้เชื้อมาจากป่านะคะ เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ ก็มาลงเชื้อกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาปลูกกระเจียวด้วยค่ะนี่วันนี้ ได้มาเยอะเลยค่ะวันนี้ โกยแห้งแท้ <laughs> สิบ่ตายถิ่ม
บ่
เออเขาเจ้า สิลงเชื้อเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ เราปลูก ยางนาไม้แดงนะคะ สลับกัน นี่เด้มันมีบ่ลงบ่
นี่เอาเศษนี้ก่อน
นี่ไหมคะหัวเชื้อนี่
นี่เชื้อนะครับ เราบีบนะ
อันนี้มีเห็ดยังแน่นี่
เป็นเห็ดรวมนะครับ ก็จะมีเห็ดน้ำหมาก เห็ด ขม นะครับ เห็ด
เพิง
ผึ้งหวาน เขาเรียกอะไรผึ้งข้าวบ่
เห็นเขาขาย น้ำเชื้อนะ ดีค่ะเพื่อนให้ดูใกล้ๆนี้เนาะ นี่เพิ่นลงเชื้อนี่สิ เชื้อเราก็เอามา บี้ใส่น้ำเนาะ มาบดขยำขยำใส่น้ำ แล้วก็เอามา ราด บริเวณปลายราก ของต้นยางนาเนาะ นี่ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนาะ ลงแล้วก็รอดูเขาว่าประมาณ2 ปีจะได้เก็บเห็ดเนาะ ก็รอดูว่าเชื้อเดิน
ก็ถ้าสภาพ ป่าสมบูรณ์ก็ประมาณปี กว่าๆนี่ก็ได้เก็บเลย แต่ถ้ามันมีเชื้อเก่าอยู่ ก็จะได้ไวกว่านั้น
อันนี้ไม่นี่ยัง โกยถืออีหยังนี่
เห็ด
เห็ด
ไม่รู้เห็ดอะไร
เห็ดหยัง <laughs> เห็ดมันเริ่มเกิดแล้วเด้พี่น้อง นี่เบิ่งเชื้อขาวๆเดินนี่เห็นบ่ นี่ อันนี้คือสเปิร์มอีหยังดอกเห็ดหยังดอก มันก็เชื้อเห็ดคือกันแหละเนาะ แต่บ่ฮู้เห็ดหยังเนาะ
เห็ด ก็
นี่
พอเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ
เอาบัดนี้
ถมครับ
คลุมไว้บัดนี้
คลุมไม้
เขาบอกว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่มาดูเขาว่า
รากเริ่มวิ่งแล้ว มันก็จะเริ่ม
มี เขาว่ามันเริ่ม
เป็นราเขียวราขาวขึ้น
สิเห็นเป็นสปอร์เห็ดขึ้น เป็นราขาวจับอยู่ในหากของยางนา อันนั้นคือลงเชื้อสำเร็จสมบูรณ์เขาว่าจั่งซั้น
แมนครับ
ค่ะ ถ้าเบิ่งติดตามกันเนาะ
อีก
จะสิเป็นจั่งใด
2 อาทิตย์ อาทิตย์2 อาทิตย์
ปีนี้แหละปีแรกที่เรามีเวลามาเข้าป่าเนาะ เพราะว่าน้องทอฝันเขาเริ่มโตแล้ว3 ขวบ ก็เลยให้เขาอยู่กับพี่แบมได้เนาะ เราก็ไปเข้าป่าได้ 2 ปีที่แล้วเขายังเล็กอยู่เนาะ ทิ้งห่างไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มองเนี้ยเขาก็สิปลูกไม้หลายอย่างค่ะ ไอ้ต้นนี้เป็นต้นนี้อย่างพอ
ฮะ
ต้นนี้ เออเนี่ย
ประดู
ประดูเตะ
ครับ
อ๋อ
ประดู
มีประดูมียางนามีไม้แดงเนาะผสมกัน
ไม้แดงไม้ประดู
แต่ว่าอันพื้นที่เฮานี่ไม้แดงสิเหมาะที่สุดเลยเนาะ
ประดูก็สวยนะประดูนี่ปลูกโตไว
งามแฮง ประดูก็ใหญ่ไวเนาะเบิ่ง
โตไวโตสูงสูงมากนี่
นี่
เนี่ยใช้ประโยชน์อย่างดีแล้วนะเนี่ย
นี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
มันตรงมาก
นี่คือป่าไม้นี่ในสวนป่าเฮานี่ อายุได้3 ปีเด้อพี่น้อง เบิ่งกกไม้นี่3 ปีเด้อ นี่เบิ่งคือป่าเลยเนาะ นี่ผสมผสานแต่ไม้ประดู่กับไม้แดง จะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะ
ประดูกระแดง
เออ ที่เป็นไอ้ที่เหมาะกับดินเรานะ
ก็เลือกดินให้
ก็คันว่าเฮาสิปลูกใหม่เนาะเฮาต้องเบิ่งสภาพดินก่อนเนาะว่าเหมาะกับต้นอีหยังเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องนั้น
เลือก
นี่ นี่เบิ่งยางนาปลูกพร้อมกันเด้อพี่น้องนี่ยางนานี่มาเบิ่งไม้แดงแหมเปิดนี่ใหญ่เอาใหญ่เอานี่ประดู่นี่ไม้แดงกับประดู่ดูอะไม้แดงกับประดู่นี่โหงามเอาเลย แต่นี่คือยางนานะคะนี่ ยางนานี่อายุ3 ปีเท่ากัน เบิ่งพี่น้อง นี่ 3 ปีเท่ากันแต่ว่าการเจริญเติบโตนี่ประดู่กับไม้แดงนี่ในพื้นที่นี้นี่ เขาค่อนข้างที่จะดีกว่านะคะ
เหมาะมาก
เหมาะเฮียง นี่ แล้วเราก็จะมาลง กระเจียวเนาะ อันนี้เป็นดอกดินเด้อพี่น้องนี่ กระเจียว กระเจียวตัวเมีย
จะลงตัวไหน
โอเคลงนี่เลยพอแถวนี้แหละ
ตามนี้บอก ถางไหมหรือว่าขุดปลูกเลย
บอ ขุดลงเลยนี่เอานี่ ทางนี่ยัง
นี่ขุดนี่ดีกว่า